โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Plug model นะครับ <laughs> เกือบจะลืมชื่อแล้วนะ วันนี้เราก็อยู่กับอ่าชื่ออะไรวะ maileskenbu Kenbu นะครับ จากเรื่องอ่า KyokaiSenki นะครับ ก็เป็นแนวอ่า หุ่นยนต์ ที่จะคล้ายๆกับกันดั้มนิดหน่อยนะ ก็จะออกไปอารมณ์แบบ super robot น่าจะได้มั้งนะครับ อืม ก็ตอนนี้จริงๆมันมีตัว เอ็ม จี ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวอัปเกรดจากเคียวไค เอ้ยไม่ใช่เคียวไคสิ เกนบุตัวนี้เนี่ยออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะ ก็เป็น เอส จี เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ็ม จี ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่นะ <laughs> แล้วก็ตัวอื่นของ เอ็ม จี ก็ยังไม่ออกนะครับ อย่างไอ้พวกหุ่นลูกกระจอกหรือว่าพวกหุ่นที่เป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีอะไรวะ สีทรายนะครับ แล้วก็สีดำนี่ยังไม่ออกนะ ตัวร้ายของเรื่องนะครับ โอเค ก็อันนี้จะมาในรูปแบบ หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง นะครับ อืม ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ เพราะว่ามันตัวเล็กกว่านั่นเองนะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย โจขยับมันจะแปลกๆนิดนึงนะ แล้วก็เป็นโจขยับที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ อ่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าปก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับ ก็จะมีพระเอกชื่ออะไรวะ พระเอกนะครับ ก็จะชื่ออาโมชิบะนะครับ แล้วก็จะมี อ่า มันคือตัวอะไรวะ <laughs> คือหมาหรือเปล่า หมาหรือแมวนะครับ ชื่อว่าไก่นะ ไก่หรือไก่ก็ไม่รู้นะครับ โอเค มาเปิดดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้กาวนะครับ แต่ว่ายังต้องใช้ อ่า ตัวครีมแล้วก็อักไนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าจะเล่นเนียนๆนะ ปึ๊บ ด้านในนะครับ ก็จะมีคู่มือการประกอบนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดด้านล่างอีกทีนะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมจะอธิบายในเรื่องอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ตอนประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับ อัดอัดเสียงแยกไว้นะ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่โฆษณา ศูนย์ศูนย์ นะครับ กับ ศูนย์สอง นะ นี่ ศูนย์สอง เท่เลยทีเดียวนะ มันคล้ายๆกับไอ้ อ่า Metal Gear Rex ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดีไซน์สวยดีนะ แล้วก็ ศูนย์สอง นะครับ อาจจะมีเขาเหมือนด้วงนะครับ เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะ เออ แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้สิ ตอนนี้ก็มีตัวใหม่ออกมาเพิ่มอีกแล้วมั้ง เป็นสีเหลืองหรือเปล่า ที่มันเป็นเกราะใหม่อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ ด้านในนะครับ แผงต่างๆนะ ก็จะเป็น อ่า สี หลักก่อนแล้วกัน สีขาวนะครับ จะเป็น สีออก อ่า เทาๆ น้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆนะครับ เหมือนพวก อ่า นิวกันดั้มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ จะเป็นเหลืองแบบหม่นๆนะ สีแดงนะครับ แดง อ่า กินส้มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แผงโครงด้านในนะครับ ก็จะเป็นสีธรรมดาเลยนะ มีสติกเกอร์ด้วยลืมมาดูเมื่อกี้ ลืมบอก อ่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นหัวกับแขนหรือเปล่า แล้วก็มีเหมือนจะเป็นจุด backpack นิดหน่อยนะครับ อ๋อ แข็งเกราะอีกแล้วนะ โอเค ก็ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า KyokaiSenki สงครามจักรกล โดยเป็นการร่วมมือระหว่าง Sunrise Beyond กับลุงบัน โดยซีรีส์นี้มีกำหนดฉายในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางช่องทีวีโทคุโอะทางญี่ปุ่นนั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้ถูกประเทศมหาขั้วอำนาจทั้งสี่ทวีป ปกครองและแบ่งเขตเศรษฐกิจเป็นทั้งหมดสี่ส่วน ทำให้ชาวญี่ปุ่นใช้ชีวิตด้วยการถูกกดขี่ในฐานะมนุษย์ของประเทศใต้การปกครอง อีกทั้งประเทศนี้ยังกลายเป็นแนวหน้าของสงครามโลกที่มีอาไมอาวุธพิเศษรูปแบบมนุษย์จากแต่ละเขตที่คอยสอดส่อง อีกทั้งยังมีการทำสงครามเล็กน้อยปานกลางถึงมากที่สุด ทำให้ประเทศในตอนนี้มีแต่กลิ่นคาวเลือดและความตาล <laughs> ทำไมต้องความตาลด้วย ชิบะมาโอ เด็กหนุ่มอายุ สิบหก ปีที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง งานอดิเรกของเขาคือการสะสมชิ้นส่วนเศษเหล็กมั้ง แม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตด้วยความสิ้นหวัง แต่โลกก็ได้เปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับไก่ เอ้ย ไก่ ไก่ เออ ไก่ ไก่ เอ ไอ สมองเทียมอัจฉริยะที่มีความอิสระ หรือ ไอ เอส และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มาโอได้เข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ เพื่อที่จะทวงญี่ปุ่นคืนมา โดยการที่เขาขึ้นไปขับรบ kenbu หรือหุ่นอามัม <laughs> อาไม ที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองกับมือ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ไปหาดูกันเอา อยู่ใน YouTube ก็มี พากย์ไทยมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ซีซั่นสองยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะว่ากลับไปดูผมต่อกันเลยดีกว่า นะจ๊ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อดิบใน อี พี ที่หนึ่งนะ ก็จะมีการโชว์ท่าโพสแล้วก็วิธีทำท่าโพสเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ใครที่ เบื่อว่ายืนนิ่งๆทื่อๆมานานแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปโพสเล่นกันได้นะ ถ้าไม่กลัวแบบมันหลวมอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆมันก็มีของที่เอาไว้ใช้แก้หลวมอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเออของเล่นมีให้เล่นก็เล่นไปนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กด Share กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Plug Rangers ที่ไม่รู้ว่าจะมายังไงจะมาเมื่อไหร่นะครับอืม เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับ อี พี หน้าของเจ้าตัวนี้นะ ก็จะทำการอ่า modify เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มันดูแบบ ลงตัวสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ จะเห็นได้ว่าจะมีรอยต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปหาวิธีแก้ดูว่าจะปิดดีไหมหรือว่าจะสร้างรอยเพิ่มนะครับ ซึ่งจะได้ไม่ต้องแบบ โมไอ้ตรงนี้เพื่อให้ถอดออก แล้วก็โมไอ้ตรงนี้เพื่อให้ถอดออกง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปหาวิธีดูก่อนนะอืมแต่ชิ้นส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะทำยากขนาดนั้นนะครับ โอเคเอาเป็นว่าไปเจอ อี พี หน้าแล้วกันว่าจะโมยังไงนะครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย